โอ้โห ดูน้ำราดสีทองนี่ก่อนสิทุกคน
ไหลแบบยั่วสุด
เพราะเขาใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆ
คั้นสดจากกะทิหวานมัน
หอม ฉ่ำแบบผู้ดีผู้ดี
กล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะ
ร้านดังในติ๊กต็อกเจอทีเดียวคือรู้เลยว่ามางานช้างไม่เสียเที่ยวทีน้ำไหลท่วมไปขอพรทวยเทพแห่งความฉ่ำมาเองเขาเสียบกล้วยปิ้งกล้วยกันแบบสดๆเตาถ่านหินลาวาร้อนๆกล้วยปิ้งนี่หอมเตะจมูกตั้งแต่ยังเดินมาไม่ถึงคือเลือกความสุกของกล้วยได้ตามใจ
เจอ ราด เหมือน แล้ว บน กลิ่น ทีเด็ด อยาก
จะนิ่มๆชอบแข็งๆหรือจะสายหาเขาก็จัดให้ได้หมดนี่คือหินภูเขาไฟนะครับร้อนสม่ำเสมอโอ้โห
ชอบ หรือ เขา เตา ร้อน โอ้
ร้อนจริง ๆ ด้วยแล้วหอมแบบคนเดินผ่านต้องหันจิ้มเขามีเป็นสิบได้แบบหนำใจหวานมันสายผลไม้
ปิ้ง น้ำ เลือก จะ หรือ ไม่ว่าจะเป็น
มะพร้าวอ่อนข้าวโพดหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆจะลูกชกที่กำลังเป็นกระแสจิมาชาท็อปปิ้งหมดไปเยอะเลยไม่เป็นไรดิวจิขอจัดมา
ข้าวเผือก หรือ ดิว แต่
สอง ชุดละ
ชุด
หกสิบ บาทแรกจะเป็นมะพร้าวอ่อนข้าวโพด
ชุด ดูสิมันน่ากินไหม
กล้วยคำโตๆมะพร้าวอ่อนๆกับข้าวโพดหวานกรุบอร่อยเลยอ่ะแนะนำที่สองเป็นลูกชกกับเผือกชกหนึบหนับกับเผือกเนื้อแน่นแล้วสดน้ำจิ้มตามนิพพานไปเลยจากคุณพี่
บวก อุ๊ย ชุด ลุก คู่ แล้ว ถึง ในงานช้างปีนี้
ร้านกล้วยปิ้งเฉยชำแชะอยู่สองจุดด้วยกันแรกประตูหนึ่งติดกับร้านพี่เสือที่สองประตูสองติดกับบูธฮอนด้าเขารับคนละครึ่งพลัสด้วยนะแบบนี้ไม่มาลองชิมไม่ได้แล้วลูกค้าร้านเขาสีน่ารักขนาดไหนตามกันมาด่วนๆ
ตั้ง จุด จุด แถม แบบ ดู รีบ